สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเพราะว่างานเยอะมากแล้วก็เหมือนงานประจำของตัวเองเนี่ยถูกเรียกตัวไปต่างจังหวัดเลยทำให้ไม่ค่อยได้อัปเดต vlog เลยทีนี้เมื่ออาทิตย์ก่อนที่จะไป ไป ไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยผมได้ไปร่วมงานของ Shopback ครับ ซึ่งในการไปร่วมงานครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่ามันมีเว็บเว็บหนึ่งเว้ยที่แบบสามารถทำเงินให้เราคืนได้คือเหมือนยังไงอะเราซื้อสินค้าอยู่แล้วอะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Alipay และ Expedia Central Group อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เคยซื้อผ่านหูผ่านตามมาแล้วแต่ทีนี้ มันจะดีไม่น้อยเลยถ้าเกิดว่าเราเข้าเว็บพวกนี้แล้วไปซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เงินมันกลับมาที่เราคืนเว้ย แม่งโคตรดี และนั่นแหละครับวันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักเว็บ Shopback ให้มากกว่าเดิม ไปเลยกันเลย ตัดมาที่ตรงนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่หน้าจอคอมของผมฮะคือเข้าไปที่เว็บ my shopback dot co dot th ฮะหลังจากที่เราเข้ามาแล้วปุ๊บก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าการซื้อขายเว็บ Shopback เนี่ยมันเหมือนแบบว่าเราเข้าประตูไปในร้าน Shopback แต่ทีเนี้ย Shopback อ่ะก็มีบูธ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 หลายๆบูธซึ่งรวมบูธกว่า หนึ่งพันสามร้อย กว่าบูธอะที่เป็นเว็บไซต์ซื้อซื้อของอะมาไว้ที่ Shopback ทีนี้การที่เราจะได้เงินคืนอะเราก็จะต้องเข้าห้างสรรพสินค้านี้ก่อนที่ชื่อว่า Shopback หลังจากนั้นเราก็ไปช็อปได้เต็มที่ ยกตัวอย่างวันนี้ที่ผมจะจองตั๋วไปภูเก็ตฮะเรามาดูว่ามันจะได้เงินคืนยังไง Let's go Expedia เราก็กดคลิกไว้ปุ๊บ ปุ๊บเขาก็จะแจ้งมาว่าเนี่ยยังไปเลยฟังชื่อให้แล้ว อ้าวมาแล้วภูเก็ต ก็ไปแล้วปกติเลย กลับสักสามทุ่มแล้วกัน คือเมื่อกี้ไม่รู้มันเป็นอะไรมัน มันแฮงไปแต่ว่าผมเคยสั่งซื้ออุปกรณ์บางอย่างอยู่แต่เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในหลังบ้านของผมดูว่าลักษณะการได้เงินของมันนั้นเป็นยังไง <laughs> หลังจากที่เราสั่งซื้ออะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะฮะคือสั่งซื้อตามปกติเลยเราก็จะมาดูตรงนี้ฮะ นี่ เขาก็จะมีบอกว่ารับเงินคืนอย่างไรเพื่อนๆสามารถไป หาข้อมูลได้เองเลยหรือว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นที่ชวนเพื่อนสามคนรับไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็นี่หลังบ้านของผมที่ผมได้เงินคืนมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาทแล้วมาดูกันว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาทนั้นมันมีอะไรบ้างซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นกำลังดำเนินการอยู่สามสิบสี่บาทคือผมอะสั่งซื้อของบางอย่างไปมันก็เลยได้เงินคืนมาสามสิบสี่บาทมันกำลังดำเนินการอยู่ส่วนเงินที่อนุมัติแล้วอะคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็โบนัสเนี่ยยังไม่เคยมีโอนเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยยังไม่เคยแล้วก็เขาก็เลยรวมมาทั้งหมดแบบที่เป็นแบบ รวมมาทั้งแบบดำเนินการอนุมัติรวมทุกอย่างแล้วอ่ะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาท work โคตรๆนั่นแหละแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าเขาก็มีโปรอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ใช่ไหมชวนสามรับไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือผมจะบอกว่ายังไงดีมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆแล้วก็ cool โคตรๆเลยเพื่อนๆคือแค่เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่ my shopback dot co dot th หรือ shopback dot com หรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวมันก็คงขึ้นมาเองแหละใน Google อ่ะ ก็ลองไปหาดูจากนั้นเพื่อนๆก็สั่งซื้อตามหน้าร้านที่ทาง Shopback มีเลย มันก็เหมือนห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าหนึ่งที่มีบูธกว่า พันสามร้อย บูธอยู่ในนั้น เพื่อนๆก็คลิกไปช็อปอยากซื้อที่อะไรนะมันปุ๊บ บางอย่างมันก็จะมีบอกว่า ช่วงเวลาที่จะลดราคาหรือได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากซื้อเสร็จก็ซื้อซื้อเหมือนซื้อของตามปกติหลังจากนั้น process ทุกอย่างหรือเงินคืนเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ที่หลังบ้านของเราเอง ถ้าเกิดว่าการซื้อสั่งซื้อทุกครั้งแล้วเงินไม่เข้า ติดต่อ Shopback โดยตรงเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ vlog นี้หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้เอา my shopback dot co dot th เนี่ยไปใช้สั่งซื้อของกันในเร็วๆนี้นะฮะ แล้วก็ มากไปกว่านั้นหากเพื่อนๆเนี่ยสมัครลิงก์เป็นบัญชีที่ต่อจากผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเงินไปเลย เงินกลับไปเลย สองร้อย บาท ซึ่ง ร้อย บาทแรกอ่ะจะได้รับตั้งแต่ที่เพื่อนๆสมัครเป็น account แล้วแล้ว ร้อย บาทที่สองเนี่ยจะได้จากการสั่งซื้อครั้งแรกผ่านเว็บ Shopback ลิงก์เนี่ยไม่ทิ้งไว้ข้างล่างนี่แหละฮะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย